ดูผลไม้ โอ้ 40 บาทเอง งามนะ 40 บาท นี่ส้ม มาไก่ มาไก่ ไก่บ่ กันน้อยจะได้ไก่ น่องไก่ เอาอะไรกัน ตูดไก่ไหม
อยากกินน่องไก่
ตูดไก่ไหม
เอา
ซื้อน่องไก่ครับโครงไก่ นี่น่องไก่
120จ้า
กุ้งสดๆกัน
แมงวันมักขนาด
จานละเท่าไหร่เนี่ย180
อันนั้น80เอาบ่
ไม่จากจานนะ มันนอนอะไรเนาะ เออเอาจานได้ก่อนดิ
เอาไม่บอก
จังหวะ
ว่าไอ้ตัวเล็กมาเอาจานไหนเมื่อกี้นี่
จานละ 100
ไม่มันเอาจานไหน บ่อยๆมันเอาจานรีบให้มัน
เอาสองจานนี่ให้แน่ ใส่คนละถุงเด้อ ประมาณสองคน ให้กันน้ำ
จะละคันท่านใดล่ะ
เอาจังหวะ เบิ่งน้องน้ำพอเด้อ ถือไว้บ่
เออข่อยบ่พอ
เอาเนื้อหมู <laughs> ถ่ายเนื้อหมูกันโลจักบาทครับวันนี้
โลละ180 บาทค่ะ
โอ้โห180 บาทแล้วเนื้องามๆ
โลนึง
เนื้องามๆ
นะ
เครื่องในด้วย เอามานี่เอาถือช่วย เดี๋ยว
20นะคะ คนค่ะ
ไปเดินต่อ โอ้เบิ่งหน่อไม้ได้นี่เบิ่งหน่อไม้ครับโอ้หน่อไม้ หน่อไม้ถุงใหญ่
ร้านยังไงนะ
นี่ดิแกงแต่ผักขี้เหล็กหนัง
จ้า
ว่าบ่หนัง
เอาบ่ น้ำไม่สดเหรอจ้า
หน่อไม้ อันนี้หน่อไม้หยังยายนี่
อันนี้นอไผ่ปลาจ้า
อ๋อหน่อไม้ป่า
นอปลาอันนี้ซุ่มนอบง
อ๋อหน่อบง หน่อบง เอาหยัง อ๋อ
ไม่อาจารย์เลย
อ๋อ
ข่อยทางว่าอยู่ส่งเมียกินแต่ซุปหน่อไม้
ดูหนัง
แรงเนี่ย
อีหยังโลดหก จี พูดหน่อย
อู้ผักก็เมื่อ
ยัง
ลิ้นจี่
ผัก
นะ
นั่นแหละ
ผักหยังผักไผ่เหรอ
ตามเขาจะเบิ่ง
อ๋อ เป็นผักหยังครับนี่ผักไผ่บ่ อ๋อผักไผ่คืองามครับเนี่ย ผักไผ่มาเนี่ย
ไหว้บ้าน
เอาไปกินกับลาบได้ยังเนี่ย
เท่าไหร่ล่ะ10 บาท
ผักไผ่พี่น้อง ผักไผ่
ผักไผ่มาผักกัน
มันผักกั้นจ่องเนาะ กินกับป่นกบ <laughs> เรียกเอา เรียกเอา เอาเสียงเพลงเนาะ อ๋อปลาเข็งใหญ่ครับ อันนี้ปลาเข็งใหญ่ครับ ปลาเข็งใหญ่ ตัวจักบาทครับเนี่ย เข็งตัวใหญ่เนี่ย
ขายเป็นคู่ครับ
อ๋อขายเป็นคู่ติ
เป็นชุดได้
อ๋อครับ โอ้ปลาเข็งใหญ่ อ๋อ ใช่ครับ ครับ ครับ โอ้อันนี้เนื้อวัว โอ้ไม่ดิบ ข้าวโพดสวยๆโอ้ข้าวโพดหวาน3 โล 50 บาท อันนี้สุกหรือดิบนี่ครับ อันนี้สุกบ่ครับนี่ ครับสุกแล้วนี่เอาสุกๆเอาสุกๆแล้วยังไม่ได้ต้มปะ เอาสุก เอาเล็กหน่อยไปทางไหนล่ะ ไหนล่ะทางไหนล่ะ อู้ทางพุ่นพุ่น
ตามทางไป
โอ้โห คนตกมันพังเลย แฮงคุณใหญ่
<laughs>
เขา
เพียงตัวมันนะ
กินเราเพิ่นมันสิพัง ไปกินน้ำโอ้ยไปอยู่ล่ะ
กินน้ำมะพร้าวป่ะ กินน้ำมะพร้าวป่ะ
น้ำพะนั้นบ่ไป
อยากกินน้ำมะพร้าวป่ะ
พอกินบ่ได้ เอามาพี่เลย เดี๋ยวมาพี่
หืม
กูจะนั้นนะหาว
เอาน้ำมะพร้าวเออเดี๋ยวย่าสั่งให้เดี๋ยวย่าสั่งให้ เดี๋ยวย่าสั่งให้น้ำมะพร้าว
ก็น้ำมะพร้าวแหละ
ได้น้ำมะพร้าว หลานหน่อยมันนะอยากได้น้ำมะพร้าว <laughs> ฮะ
ไม่ให้ถือ
ให้พี่ถือเออถือเลย
เอาหลอดกันเอาซื้อไว้เนี่ยเอาหลอด เดี๋ยวอันนั้น
ไปได้น้ำมะพร้าวแล้วก็ไปเรา โอ้ลืมไข่ลืมไข่ไข่ มีไข่ด้วย เออ เดี๋ยว ได้ของครบแล้ว กลับเลยนะพี่น้องเด้อกลับแล้วฝนก็สิตกพอฝนเนาะ บ้านเฮาสิกลับแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงศักดิ์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงศักดิ์ Channel ด้วยนะครับ มื้อนี้พามาเที่ยวตลาดนะครับ บรรยากาศฝนก็สิตกนะ เดี๋ยวสิกลับบ้านแล้วนะครับร้านก็มาถ่าแล้วไปหารถกัน สำหรับคลิปนี้ลุงศักดิ์ขอจบคลิปเรื่องเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ไปร้านก็มาถ่าแล้วไปกลับเฮา ได้เงาะได้แงะ <laughs> ได้เงาะได้แงะได้ทุเรียน เอ้า ได้รถเลย ไป กลับ อ้าวเด็กๆขึ้นรถเลย